เอกพล มนตการ หันทำการเกษตรตามรอยพ่อ กินบุญเก่าสมัยเป็นนักร้องแกรมมี่ เอกพล มนตการ หันเหทำเกษตรสวนผสมตามรอยพ่อที่บ้านเกิด เอกพล มนตการ เจ้าของผลงานอัลบั้มหยาดเหงื่อเพื่อแม่ นักร้องชายที่ได้รับการสนับสนุนของครูสลาคุณวุฒิ เอกพล มนตการหรือนายหนูกรทีรวม เป็นคนจังหวัดอุบลราชธานี ครอบครัวมีอาชีพทำนา จึงไปสมัครเป็นนักร้องอยู่ที่หมอลำคณะเงาฟ้าอัศวิน จนได้มาเจอกับครูสลา จากนั้นครูสลาจึงได้พาไปฝากกับคณะพิณแคนแดนอีสานของสิริพรอำไพพงษ์ และมีผลงานชุดแรกคืออวยพรน้องเพนเป็นอัลบั้มแรก ครูสลาคุณวุฒิกล่าวถึงลูกศิษย์คนนี้ว่า นักร้องรุ่นใหม่ส่วนมากจะมีน้ำเสียงเหมือนกันหมด ไม่มีใครที่โดดเด่นออกมาเลยเท่าที่ดู จะหานักร้องที่มีน้ำเสียงนุ่มเหมือนกับนักร้องสมัยก่อนนั้นยากมาก ผมว่าเอกพลเขาเป็นนักร้องที่มีน้ำเสียงนุ่ม ซึ่งตรงนี้ถือเป็นจุดเด่นอย่างชัดเจนเลย และยังมีความเป็นลูกทุ่งอยู่จริงๆ ซึ่งตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นตัวแทนของคนระดับรากหญ้าที่มีความรักในเสียงเพลง เอกพลกล่าวว่า งานตอนนี้ลดลงไปจากเดิมประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากออกผลงานทิ้งช่วงห่างกันมาก แต่ที่ยังมีงานอยู่ยอมรับเลยว่ากินบุญเก่าสมัยเป็นนักร้องแกรมมี่โกลด์ก่อนออกมาขอใช้เพลงหยาดเหงื่อเพื่อแม่ สัญญาปาคอน นายร้อยหน้าลิฟต์ ร้องทำมาหากินโดยไม่เก็บลิขสิทธิ์ ถ้าไม่มีเพลงเหล่านี้อยู่ไม่ได้แน่นอน ปัจจุบันผันตัวเองทำการเกษตรตามรอยพ่อหลวง ซึ่งช่วงนี้มีผลงานใหม่ๆ เอกพลมีงานเดินสายร้องเพลงทั้งในและต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง แฟนเพลงยังให้การยอมรับในความสามารถอยู่เหมือนเดิม ส่วนช่วงที่ว่างเว้นจากงานเพลง เอกพลจะทำการเกษตร ปลูกทุกอย่างที่กินตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเมื่อลงมือทำด้วยตนเอง เมื่อถามว่าเสียดายไหมที่เคยอยู่ค่ายใหญ่สิบปี วันนี้ออกมาทำไร่ทำนา เอกพลตอบว่า ไม่ครับ คือด้วยการเวลาเดินไปข้างหน้า รักการเป็นนักร้องไม่ทิ้งอาชีพนี้แน่นอน ชีวิตตอนนี้มีความสุขมากๆ ทำเกษตรสวนผสม คิดว่าวันหนึ่งก็ต้องกลับมาทำตรงนี้ ทำไร่ทำนาทำสวนก็มาก่อน มีความสุขได้อยู่บ้านเกิดตัวเอง วันว่างคอนเสิร์ต ก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวเลี้ยงปลา กลางคืนก็ออกหากินประสาลูกทุ่ง มีความสุขมากๆครับ